ครับก็วันนี้จะพาพี่น้องไปเอาผึ้งหลวงนะครับ อยู่ต่ำๆครับ มาดูครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวพี่น้องดูดูครับผมนี่ภาพอาจจะมืดมืดหน่อยนะครับ รังก็พอได้อยู่ครับพอได้ สุดยอดครับผม
นี่นี่ เฮ้ย ตังลงมาแล้ว หัวน้ำพอครับ
ไม่มีอะไรเลย นี่หน่อยเดียว
กินโชว์หน่อยครับกินโชว์หน่อย
ครับ ครับ นี่หน่อยเดียวมา
อืม เหลือนะเหลือนะ